อู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำ
Challenge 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 challenge
อะไร อะไร
ต้องเป็นเพลงของพีพีและบิวกิน
หรือ
เที่ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบ
Challenge อ่าโต้ใจร้ายไม่ให้กิน
โต๊ะหมู่ชาบูต้อนรับน้อง DICE ค่ะอ่ะน้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
Seven eight nine
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
แต่ละคนคิดว่าจะมีคลังเพลงในหัวมากน้อยแค่ไหน ฟังเพลงเยอะน้อยแค่ไหน
ก็อาจจะ
ก็พอมีอยู่
มีพื้นฐานบ้างแหละมาดู
อ่ะฝั่งนี้อ่ะจีซัง
ผมว่าผมฟังเยอะแต่ว่าภาษามันแบบ random มากๆ
อ่าอ่า
อาจจะไม่ได้แบบตรงโจทย์ขนาดนั้น
โอเค
คือผมฟังเยอะแหละ แต่ผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้ชื่อเพลงครับ ผมฟังไปเรื่อยอ่ะเออผมฟังไปเรื่อย
คือเกมนี้มันชื่อเกมว่าร้องได้ให้กิน คือแต่ละรอบพี่จะบอกโจทย์ แล้วถ้าน้องๆร้องได้ตามโจทย์นั้นก็กดกระดิ่งทางขวามือของตัวเอง พอพี่บอกโจทย์ใครคิดว่าร้องโจทย์นั้นได้ให้เคาะกระดิ่ง แล้วพี่จะให้สิทธิ์ในการตอบด้วยการร้องหนึ่งโจทย์ร้องได้
โอเค
ห้า เพลง สามารถเล่นซ้ำได้เพื่อเก็บคะแนนอ่ะและในรอบนั้นใครที่ไม่ได้ร้องเพลง จะไม่ได้กินในรอบนั้นนะคะ โอบงงไหมลูก เดี๋ยวลองเล่นรอบที่ หนึ่ง กับรอบที่ สอง เพลงละ หนึ่ง คะแนน รอบที่ สาม รอบที่ สี่ เพลงละ สอง คะแนน แล้วก็รอบที่ ห้า เพลงละ สาม คะแนน รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย เขาร้องไม่ถูกต้องอยากคัดค้าน สามารถยกมือขอคัดค้านได้เพื่อ challenge ถ้า challenge แล้วคนนั้นแพ้โดนลบหนึ่งคะแนน แล้วคนที่ขอ challenge ได้บวกอีกหนึ่งคะแนน
ลบหนึ่งคะแนนคือต้องเอาข้าวกลับออกมาเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บคะแนนไว้ก่อนแล้วค่อยกินทีเดียว
โอ้โหถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่โจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ นี่ไม่หิวเลยล่ะเอามือจับหูนะอ่ะทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะ เพลงที่ใช้ในการแข่งขันเจ็ดแปดเก้า Survival กดค่ะ ชีสค่ะ
บายสปอร์ต
Challenge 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 ไม่ได้แข่งขันครับ
เออ
มันเป็นเพลงโชว์ใน อี พี สุดท้าย
แต่มันก็อยู่ในรายการ
แต่มันแต่มันคือเพลง
มันก็แข่งไหมแข่งตอนสุดท้าย
คือกลุ่มเอง
ชีสร้องหน่อยร้องอีกหน่อยก่อน
บายสปอร์ตทีตรงนี้มันไม่มีใครเธอคนเดียวที่อะไรวะลืมฟังก่อนฟังก่อนอาจจะลองได้เลยได้อยากจะว่าอะไรว่ากันไปไม่ใส่ใจไม่อยากแบกมันไว้บนไหล่นี่ได้กินแล้ว
อเล็กจะ challenge ไหมคะ
ไม่ต้องหรอกพี่เชื่อผมเลย
ไม่ challenge ก็ได้ครับ
โอเค ชีสได้มาหนึ่งคะแนนเอามือจับติ่งหูค่ะ เพลงที่ใช้ในการแข่ง ขัน เจ็ดแปดเก้า Survival นะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเกือบตกไปมอง
โอโบค่ะ
เฮ้ยผมได้ตอบแล้วเอ่อ Black Swan ครับ
ร้อง
ร้อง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 
ต้องร้องต้องร้องต้องเพลงยากด้วยไง
เออว่ะ
เอาละ
สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะเสียสิทธิ์ในการตอบนะคะจับติ่งหูค่ะเพลงที่สองนะคะสามสองกดค่ะ
โอ้ย
ชี้ค่ะ
อย่ากลัวเวลาจะพลากเธอไปจากฉัน ความทรงจำดีๆจะอยู่เมื่อตื่นและฝัน
โอเคชี้ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
อะไรเลยอะไรเลย
อะไรมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่พูดครับ
หลังตรงค่ะลูก
หลังตรง
พร้อมแล้วเพลงที่สามกดค่ะ
เฮ้ยอันนี้โต้ชัวร์ผมว่าต้องผมแล้วอันนี้โต้ละ
ไม่น่าใช่ผมแล้ว
โต้ค่ะ
นี่
มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่ง
โอเคเอาโต้ได้หนึ่งคะแนน
เราจะได้กินไหมพี่เราจะได้กินไหม
เอามือจับติ่งหูค่ะ
เราตบไม่ทันเลย
เพลงที่สี่ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะโต้ค่ะ
Let's make the limit down
One two three four five six seven eight nine
โอเคได้ไปอีกหนึ่งคะแนน รอบนี้นะ คนที่ได้กินชัวร์ๆมีออโต้กับชีแค่สองคน
เฮ้ย
เพลงสุดท้ายของรอบที่หนึ่งเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
อุ้ยอันนี้ทุกคนดูพร้อมกันเลยทุกคนดูพร้อมกันเลย
ออโต้ค่ะ
หมายถึงใช้ออ
คือคนที่ได้กินแล้วคือจะไม่แบ่งแล้วอ่ะ
Yeah, with your body hot มันดีรอ yeah yeah And the beatbox boss จะรอ yeah yeah วันนี้สนุกหวานไปกันครู่นะ Everywhere I go bring the beatbox
เย้รอบที่หนึ่งนะคะออโต้กับชีได้กินที่เหลือนั่งรอไปค่ะกินได้เลยค่ะ
อันนี้คือพวกผมต้องดูเหรอ
ใช่
เฮ้ยคือเลิศเกิน
แล้วรอบรอบนึงคือกินนานไหมครับ
ก็สักชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
เป็น feel like บุฟเฟ่นึกออกไหมโอโบอเล็กฝั่งนี้ก่อน
นึกออกครับผม
นึกออกแต่ทำไมเราไม่พูด
ผมไม่ทันไงเขาแบบแย่งหมดเลยอ่ะ
ผมทันแต่ทำไมผมไม่พูดอ่ะ
เพราะว่าทำไมเราไม่ลอง
เอออุตส่าห์ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่างแรกที่เราต้องกินก็คือนี่เลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามปึ๊บลงแก้วน้ำ เป็นไงทั้งสองคน
อร่อยดีนะ ผมว่าแบบอร่อยเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าโจทย์เลยพร้อมร้องไหมออโต้ ไม่ โอเค ทุกคนพร้อมเข้าใจกติกาแล้วนะ
เข้าใจแล้ว
โอเค มาเอามือจับติ่งหูค่ะ รอบที่สองโจทย์เพลงก็คือเพลงของศิลปิน T-Pop girl group พร้อมลุกขึ้นเต้นกดค่ะ ชีสค่ะ
โอ้นี่นะคะให้เจอ ไอ ดี ไลน์ add มาได้เที่ยงวันหรือยันเที่ยงคืนก็ standby
อ่า เนี่ย โอ้โหทำหน้าที่แบบคนหิวหน่อยค่ะ นี่คนหิวของจริง เพลงที่สองถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
โบแน่นอนอ้าวไม่ใช่ละ
โอโบค่ะ โอโบค่ะ
แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้
ผิดฟังปะเนี่ย
Can't stop thinking about you and me and me
เย้ เลยอ่ะ
เฮ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว
โอโบได้ไปหนึ่งคะแนน
พี่เล็ก ผมได้กินแล้วนะพี่ ผมได้กินแล้วนะพี่
คนอื่นอ่ะ
เพลงที่สามนะคะ มือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะโต้เชิญค่ะ
Heart too hard, hard, shaking my hips too hard, cause I heart too hard, hard.
โอเคได้ไปหนึ่งคะแนน เพลงที่สี่เอามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ผมผมเลยผมเลย
ออโต้ค่ะ
ลองลองให้คนอื่นบ้าง
ออโต้คือเอาแชมป์อะเอาจริง
จะพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่เอาแล้วน่ะน่ะน่ะตึงตึงยังไงนะยังไงนะฮ่าฮ่าฮ่าตื้อดื้อ
พี่ให้กินแล้วแหละ
เฮ้ย
โอเคโต้ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน รอบนี้นะคนที่ได้กินมีโอโบออโต้ชีสเหลืออีกคนนึงนะ ถ้าพร้อมแล้วมือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ออโต้อีกแล้วเนี่ยคือออโต้เลยอ่ะ
อันนี้เสียง
ออโต้ค่ะ
อัสกาลามุสกาลาเดตาลาวิส
ได้เลยครับร้องผิดอันนี้
ไม่ไม่เขาไม่ได้ให้ร้องเขาให้เต้น
ใช่เต้น
ร้องผิด
อีกทีอีกทีอีกที
อ่ะเอาใหม่อัสกาลามุสกา อัสกาลามุสกีลาวิสกีลาวิสโซอัสกาลามุสกีลาวิสกีลาวิสโซ with me with me
โอเคออโต้ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน รอบนี้คนที่ได้กินมีชีสออโต้และโอโบค่ะ
ออโต้เราได้กินอีกแล้ว
อ้าวแมทนึกออกเปล่า
เมื่อกี้ผมจะเด็ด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 
แต่ไม่ได้ตอบ
แต่กดไม่ทันเลย
จริงจังอ่ะ
เมื่อกี้ผมจะรุมรุมรุม
รุมรุมรุม
ผมจะ I'm melting like strawberry ice cream
อูลาลาอูลาลา
โอ้โห
มันมันมาด้วยกันนะมันไม่ออก
โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
ทราบแล้วจ้าทราบแล้วจ้า
โจทย์รอบที่สามนะคะทุกคนรอบนี้เพลงละสองคะแนนอเล็กแมดดอกจีซังสู้เขานะคะ
ครับ
นอกจากยังไม่ได้กินแล้วมันไม่มีคะแนนนะลูก โอเคทุกคนเอามือจับติ่งหูนะคะโจทย์เพลงข้อที่สามเพลงละสองคะแนนโจทย์คือเพลงของบิวกิ้นและพีพีกดค่ะอเล็กค่ะ
เขายังไม่จบคำถามเลย
อ่ะดีไอดีไอดีไอดีหนูโดนคุมกำเนิดนะลูก
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โอโบค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ เรื่องนี้มันฟังกันตั้งนานแล้ว
จบจบเลย challenge challenge
เอาเลย
challenge challenge กะไม่ให้ challenge เลยคนนี้
ลองได้ไหมลองได้มากกว่านี้หน่อยไหมสาม
เฮ้ยเร็ว
สอง
กดดันกันจังอ่ะ
มือจับติ่งหูค่ะเพลงที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะสามสองกดค่ะกดค่ะกดค่ะชีสค่ะ
กีดกันด้วยพื้นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันมีวันไหว
โอเคชีสได้ไปสองคะแนน
พี่บิวกิ้นต้องภูมิใจในตัวพวกเรา
จับติ่งหูค่ะเพลงของพีพีบิวกิ้นนะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ออโต้ค่ะ
อู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำ
challenge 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 challenge
อะไร
ต้องเป็นเพลงของพีพีและบิวกิน
หรือ โอเคได้ไปหนึ่งไปสองคะแนนเพลงที่สามถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
เฮ้ย ไม่รอด
เฮ้ยรอบอเล็กมีสิทธิ์อยู่นะมันมีสิทธิ์อยู่
อันนี้พี่เล็กชัวร์
นะ
อเล็ก
อนาคตสดใสแล้วพี่เล็กแต่ถ้าร้องไม่ได้หรือร้องผิด
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้
แต่จริงได้ได้แล้วนะพี่กินได้แล้ว
โอเคอเล็กได้ไปสองคะแนนเพลงที่สี่มือจับติ่งหูค่ะสามสองกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
อ้าวไม่หนึ่งเหรอไม่มีหนึ่ง
ผมเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่แล้วร้องไห้ละ
ออโต้
ออโต้คือกะเอาแชมป์จริง
ไม่ใช่แล้วร้องไห้แล้ว
งั้นเราได้เลย
ถ้าไม่ใช่แล้วร้องไห้ละ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
ได้ไปสองคะแนน เอามือจับติ่งหูค่ะ
ขอร้องนะสามคนนี้ ขอขอร้อง
ปรึกษากันปรึกษา
ขอนะ
เออ ดูซิจะปล่อยให้เพื่อนหรือเปล่า
ขอนะ
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะที่สั่ง
ตอนนี้เหลือใครนะ
ตอนนี้เหลือใครนะไม่ได้กินอยู่คนเดียว เอาแล้ว
อยู่คนเดียวแล้ว อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวได้รักแค่เพียงนะเธอ
โอเค รอบนี้อเล็กออตโต้ชีสและจีสั่งได้กินค่ะ
I'm sorry
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I'm sorry I'm sorry
อย่างน้อยก็เป็นพี่ที่ได้กิน
I love you
แมทนึกออกเปล่าเพลงพีพีบิวกิน
นึกออกครับ
เช่น
ยิ้มทั้งน้ำตาผมนึกออก
โอ้เพลงโปรเดนี่เพลง
เพลง bro เพลง bro
คือโต้กับชีสเนี่ยได้กินทุกรอบเลย แล้วเราก็กินเยอะทุกรอบด้วย คือไม่เผื่อท้องไม่ไรอ่าหมุนหมุน
เอามันหมุน
เอาอะไร
ได้ด้วยเหรอ
เอาอะไรลูก
ได้หมุนได้
เดี๋ยวพี่หมุนคืนให้นะอ่ะ
เราสามารถหมุนไม่ให้จีซังกินได้ อ่า
พี่เล็กเนี่ยโมเดลต้มไม่ได้กิน แต่มีบางคนเนี่ยยังไม่ทันได้ต้มเลยนะ
อ่าตลกมาก
โอเค มาก่อนเข้ารอบที่สี่เดี๋ยวพี่อัปเดตคะแนนให้ก่อนละกันนะ อเล็กมี สอง คะแนน โอโบมี หนึ่ง คะแนนนะคะจีซังมี สอง คะแนน ชีสมี ห้า คะแนน แล้วก็ออโต้มี สิบ คะแนน โจทย์ข้อที่ สี่ ค่ะ เพลงละ สอง คะแนน เอามือจับติ่งหูครับฟังโจทย์นะคะ เพลงช้าจากศิลปิน T-Pop บอยแบนด์กดค่ะกดค่ะกดค่ะออโต้ค่ะ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวัน
มันช้าไหม
ได้ไปสองคะแนน จับติ่งหูแม่เรื่องดีๆลูกถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โอโบ
อ๋อที่ไม่รักฟ็อกซี่ครับคนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
โอเค โอโบสองคะแนน ทุกคนจับติ่งหู เพลงที่สามถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะโอโบค่ะ
ขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่เธอคิดไกล
โอเค ได้ไปอีกสองคะแนน เพลงที่สี่ค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ผมเลยอันนี้ผมจริงละมั้ง
ชี้ค่ะ
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน
โอเค โอเคทุกคนจับติ่งหูและทุกคนเป็นกำลังใจให้แมดดอกด้วยถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะเอา
พี่แมดดอกอันนี้พี่แมดดอกอันนี้พี่แมดดอก
พี่สั่งเปล่า
จีซัง
ผมว่ารายการนี้แกล้งแมดดอก
คือแค่แอบรักเหมือนมันจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูด
ช่วยน้องด้วย จีซังได้ไปสองคะแนน รอบนี้นะคะโอโบออโต้ชีและจีซังได้กินค่ะ
I'm sorry
ไข่แดงเค็มกินได้นะลูกในปากมังกรอ่ะ อ่าแมทอ่าแมทกินไข่เค็มจบ
ขนาดไข่ยังไม่ได้กิน
ถามดีกว่าแม่ชอบอะไรในนี้สุดชอบ
ไม่พี่ถามชีดีกว่าว่าอิ่มยัง
กินเอาภาพ
อ๋อโอเคโอเคภาพยนตร์เลยล่ะ
ภาพยนตร์
โจทย์รอบที่ห้าโจทย์นี้เพลงละสามคะแนนนะคะรอบสุดท้ายโอเคทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะโจทย์ข้อที่ห้าเพลงจาก challenge ใน TikTok พร้อมลุกขึ้นเต้นถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ออโต้ค่ะ
ง่ายมาก
เฮ้ยโจทย์คือร้องด้วยนะ
อ่า challenge challenge ไหม
เอาหน่าอนุโลมให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยอนุโลมเหรอ
ออโต้ได้สามคะแนน มาจับติ่งหูถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ผมว่าใช่แล้ว ผมว่าใช่แล้วอันนี้ใช่แล้ว
โอโบค่ะ
challenge ของ challenge
อะไรอ่ะ
ยังไม่ของ challenge พี่
ของไร
อ้าว challenge พี่ทำไม
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ไง
Break in my heart and you're the killer love so precious like a killer TikTok
อันนี้ TikTok
ที่ emergency อ่า
เก่งมาก โอโบได้ไปสามคะแนนค่ะรอบนี้ เพลงที่สามมือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เอ้ยจีซังไม่สู้เขาได้อ่ะพี่เป็นกำลังใจให้แมดดอกนะ ไม่ใช่ว่ะขออีกที โอโบค่ะ
แค่เธอมองในตาฉันคืนนี้ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้ Can't stop thinking about you
โอเคได้ไปสามคะแนน
ก็เพลงทำได้นะ
เพลงที่สี่เอามือจับติ่งหู แมดดอกต้นน้ำถ้าพร้อมแล้วก็ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
ใช่แล้วใช่ ของจริงใช่ของจริงแล้ว
โอ้โห
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana เต็งเน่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 ง
โอมามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว
โอเคได้ไปสามคะแนน
อันนี้คือคำถามที่สี่ใช่ไหม
คำถามที่ห้าแล้วค่ะ เพลงสุดท้ายโจทย์สุดท้าย
ไม่อยากกดเลย
นะคะทุกคนพร้อมจับติ่งหู
ผมขอจริง
อาจจะสงสารมันดอกไหม
ออโต้ใจเย็นด้วยออโต้ออโต้ใจเย็น
ถ้าพร้อมแล้ว
ทำก็ได้
กดค่ะโอ้ย
ออโต้เลยอันนี้
ออโต้ค่ะเชิญ
เที่ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบ
challenge อ่าโต้ใจร้ายไม่กิน
ออโต้สามคะแนนได้ไป ล่าสุดท้ายนี้นะคะ โอโบกับออโต้ได้กินค่ะเชิญแล้วแมดดอกนึกออกบ้าเพลง challenge ใน TikTok
ขอฉันได้ฝันอีก
แต่ทำไม
อะไร
แต่ไม่ได้ต่อ
ชอบชอบชอบเห็นเพื่อนนอนมาเนี่ยชอบ
อ่ะมาทุกคนหมดไปแล้วห้ารอบเก่งมากก่อนจะประกาศคะแนนให้ DICE ฝากผลงานหน่อยดีกว่า ซิงเกิลใหม่
ก็ฝากซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราโมนาลิซาด้วยนะครับ ก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ Tada Label ครับ
สักหน่อยได้ไหมสักหน่อยได้ไหม
ท่านไหน
หกเจ็ดโอมามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอ เธอ เธอแค่เป็นผู้เดียว โอมามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียว มาโมนาลิซา
เอ๊ะอ่ะฝากโมนาลิซาด้วยนะคะอ่ะมาสรุปคะแนนกันดีกว่านะคะสำหรับ อี พี ของ DICE แมดดอกได้ไปศูนย์คะแนน อเล็กซ์ได้ไปสองคะแนน ซีซังได้สี่คะแนนค่ะ ชีตได้ไปเจ็ดคะแนน โอโบสิบสี่คะแนน และอันดับหนึ่งออโต้สิบแปดคะแนน อ่ะแมดดอกมีอะไรจะฝากถึงรายการโต๊ะหมู่ชาบูหน่อยไหมคะ
ผมก็ฝากนะครับว่าถ้าชวนมาอีกนะครับ อย่าชวนเพื่อนผมมาเลย ผมขอมากินคนเดียวนะครับ
ไอชีชอบมากอ่ะ
ชีสมีอะไรจะฝากถึงผู้ชนะหน่อยไหม
อ๋อ ก็ยินดีกับน้องด้วยครับผมกับการชนะในครั้งนี้ พี่ก็ดีใจที่แบบว่าโต้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักการกินหมาล่า กินเอาภาพ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องๆวง DICE มากนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาส หน้าวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอารีย์สัมพันธ์ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ